สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาตีกิลครึ่งแรกกัน สำหรับครึ่งแรกนะก็จะเป็นสังหารหัวหน้าหน่วยได้ damage เพิ่ม 5 เท่า ตัวละครตีสีแดงได้ damage เพิ่ม 2 เท่าเนาะส่วนตัวละครที่สามารถตีทะลุเกราะสีฟ้าได้เนี่ยจะถูกหั่น damage เหลือ1ใน2แล้วก็ damage ไม่ตายก็จะถูกหั่นเหลือ1ใน2เหมือนกันเนาะระวังติดช็อต แล้วก็รอบนี้เนี่ยเป็นบ่อ plus ด้วยเนาะก็คือถ้าไม่ได้กัน 200%ก็จะไม่สามารถกันได้เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าลง Very Hard Nightmare ก็อย่าลืมอัพลิงก์เนาะต้องรวมกันได้เกิน 30 ขึ้นไป ถ้าลง Nightmare ก็ต้องมีเรื่องของคัมภีร์เนาะต้องรวมกันได้เกิน 10 ขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันก่อนเลยสำหรับตัวละครที่เป็นสังหารหัวหน้าหน่วยตีสีแดงหรือว่าตีระยะใกล้เนาะก็มีประมาณนี้ ซึ่งตัว main เนาะตอนนี้ที่ดีที่สุดเลยก็คือไอเซนเนาะร่าง wheelchair ก็ร่างล่าสุดเนาะคือเป็นร่างที่แรงที่สุดในตอนนี้เนาะเพราะว่า ได้เรื่องของ hit skill บวก3มี SP มีอะไรเนาะก็แรงมากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ week นี้เนี่ยบอสมันแพ้สีของไอเซนด้วยเนาะก็เลยทำให้เขาเนี่ยก็จะตีบอสได้แรงขึ้นด้วย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเขากันบอส200%เนาะเลยทำให้เขาสามารถเล่นอาทิตย์นี้เนี่ยที่เป็นบ่อพัดได้ค่อนข้างง่ายด้วยเนาะไม่ต้องหาของมาใส่หรือว่าหลบให้มันเสียเวลาอะไรแบบนั้น ส่วนตัวละครรองลงมาก็จะมีตัวของเซนจูเนาะเซนจูเนี่ยก็ได้ฮิตของ skill บวก3เนาะเมื่อเอามาตีกิลจริงๆเซนจูเนี่ยก็เป็นตัวละครหนึ่งที่แรงแต่ว่า รอบนี้เนี่ยเขาบอสเนี่ยตัวเซนจูเนี่ยเขาแพ้สีเนาะก็จะตีได้เบา ก็เลยอาจจะไม่ค่อยดีขนาดนั้น แต่ว่าโดยภาพรวมจริงเซนจูก็เป็นตัวละครที่เอามาใช้ได้อยู่เหมือนกันเนาะข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบ่อเนาะเขาไม่ได้กัน 200%มันก็เลยอาจจะเล่นได้ลำบากหน่อยก็ต้องหลบดีๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนตัวละครที่เหลือก็ถ้ามี main ที่พอจะใช้ได้จริงๆตอนนี้ก็น่าจะมีอุโนะนะเนาะแต่อุโนะนะก็แนะนำว่าคัมภีร์สัก5/5อะไรเงี้ยถึงจะค่อยน่าใช้เนาะถ้าคัมภีร์แบบแค่1-2คัมภีร์อะไรเงี้ยมันไม่ค่อยแรงขนาดนั้นแล้วเนาะตัวมันค่อนข้างเบา หลักๆก็ไอเซนเนาะถ้าไม่มีก็อาจจะมีเซนจูได้ตัวอุโนะนะก็พอไหวอยู่เนาะนอกนั้นค่อนข้างเก่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ส่วนตัว sup ตอนนี้เนาะ sup ที่ดีที่สุดจริงๆก็ ฮิซึกายะเนาะฮิซึกายะเนี่ยได้เรื่องของ super buff ก็เลยดีที่สุดแล้วในตอนนี้เพราะณตอนนี้เนาะสังหารหัวหน้าหน่วยสีแดงเนี่ยตัวที่ได้ฮิตตีปกติบวก3หรืออะไรเงี้ยยังไม่มีเนาะฮิซึกายะก็เลยค่อนข้างดีที่สุดแล้วเพราะว่ามีเรื่องของ buff ด้วยแล้วก็ได้ ฮิตตีปกติบวก2อะไรเงี้ยมันก็ถือว่าแรงสุดแล้ว ถัดมาก็จะมีอย่างตัวของงินเนาะงินก็ช่วยเรื่อง damage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่า รอบนี้บอสมันแพ้สีไอเซนซึ่งงินก็สีเดียวกับไอเซนก็เลยค่อนข้างดีเนาะช่วย damage ได้ดีเลย นอกนั้นก็อาบิรามะก็พอใช้ได้อยู่เนาะมาช่วย damage แต่ว่าก็ไม่ค่อยดี หรือจะเอาเป็นแบบตัวละครที่มี buff ก็มีตัวของแชทอยู่บัตอะไรเงี้ยก็มาใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่เป็นตัว PVP เรื่องการบอร์ดเนี่ยก็นอกเหนือจากไอเซนก็ไม่มีใครกัน200เนาะก็ต้องหาของมาใส่ไม่งั้นก็จะติดช็อต หรือไม่ก็อีกตัวละครหนึ่งที่เราค่อนข้างแนะนำเนาะก็คือตัวของนานาโอะเนาะเพราะนานาโอะเขาก็ได้เรื่องของ field effect เนาะ แล้วก็มีเรื่องแบบ ทีมปาร์ตี้อยู่เหมือนกันเนาะถ้าจะไม่ผิดถ้าเป็นยมทูตเขาก็ได้ damage เพิ่มด้วยก็เลยค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันถ้าเราใช้ไอเซนหรือเซนจูอะไรประมาณนี้ก็ดี เดี๋ยวเรากลับไปตีกิวกันเดี๋ยวเรามาตีกิวกันเนาะก็ประวัติเดิมเราจะเป็นตัวของเซนจูโทชิโร่แล้วก็เป็นอิบะแต่ว่าเราจะเปลี่ยนอิบะเป็นนานาโอะแทนเนาะ นานาโอะ ร่างนี้ เอาเรื่องของ field effect มาใช้เนาะส่วน ของน่าจะต้องใส่กันไว้หน่อยเพราะว่าเราก็อาจจะอยากได้เรื่องของฮิลเรื่องของโล่อะไรประมาณนี้เนาะเราอาจจะใส่ของกันไว้หน่อย ก็ใส่เป็น ทำเป็นดาวแดงก็กันได้ แต่มันต้องกัน200มั้งเพราะนานาโอะเดิมทีเขากันอะไรอะ อ๋อกันช็อตอยู่แล้วงั้นไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ ไม่จำเป็น นานาโอะเขากันช็อตอยู่แล้วเนาะเลยไม่เป็นไร ก็คือเขากันช็อต200ให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใส่อะไรก็ใส่ประมาณนี้เหมือนเดิมได้เลย หลักๆก็เอาเรื่องของ field effect มาใช้เนาะได้ SP 30% ลิงก็ใส่เป็นเน้นให้ถึกเนาะจะได้แบบ ไม่ตาย แล้วก็มีใส่ลิงโกะมุเกนเข้าไปเนาะ ส่วนตัวเซนจูเนาะก็ใส่เป็นตาล่องเป็นกระสอบทรายแล้วก็เป็นผ้าคาดเนาะ เพราะว่าไม่มีสติกเกอร์ผู้สังหารอะไร ส่วนลิงก์เราอัพเป็นเวล23ไว้เนาะแล้วก็เป็นใส่เป็นพวกแบบลด cooldown เลือดเต็มเพิ่ม damage อะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่า มันมีลิงก์ EX ไหมนะ ลิงก์ EX อ๋อมีของนินนี่ก็น่าสนใจ เอาริวคินออกใส่เป็นนินนี่แทนละกัน มันได้แบบ3อย่างได้ทั้ง damage ไม้ตายอะไรอย่างงี้แล้วก็ได้ damage skill 32ด้วยเนาะก็ค่อนข้างดีแล้วก็เซนจูเรา3/5เนาะอัพ SP Critical แล้วก็ ATK ไว้เวล13ส่วนโบนัสเนี่ยจะเป็นเรื่องเลือดเต็มเนาะเพิ่ม damage ทั้งหมด 25% กับเป็น SP 200 เพราะว่าตัวเซนจูเนี่ยเขามีสถานะเยอะมากเลยเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งไฟช็อตแผลฉกรรจ์ไฟไหม้อ่อนแรงอะไรเงี้ยคือเขาติดได้หลายอย่างก็เลย เลือกไม่ได้ ว่าจะให้ติดอะไรแรงเพราะฉะนั้นก็เลย เริ่มมาเป็นเรื่องของ SP ไปแล้วก็ตัวเขาไม่ได้กันบ่อแบบ 200% เนาะเขากันแค่101จริงๆมัน110จริงๆ ก็ไม่ได้กันเนาะเพราะฉะนั้นก็ไปหลบเอาเนื่องจากเราเล่นเองไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูไม่รู้จะหลบไหวป่ะถ้าไม่ไหวจริงก็อาจจะใส่นะ ส่วนนิสกยะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนของเพราะว่าเขาไม่ได้กัน200แน่ๆเขาน่าจะกันแค่100 110คือใส่ไอ้นี่ไปมันก็ไม่กันนะ มันกัน80 190ขาด 10% ได้ปะ ขาด 10% เราขี้เกียจหาลิงก์มากเลยอะเพราะว่า จริงๆหาก็ได้แหละ คือ เราไม่รู้ว่าเราต้องลบเกมใหม่หรือว่า คือไอตัวหาลิงก์เรามันยังคงเป็นหน้าตาว่างเปล่าอยู่เหมือนเดิมก็เลยไม่รู้ว่ามันหาลิงก์ลำบากอะไม่ใส่แล้วกัน เอาว่าลุ้นๆเอาแล้วกัน190คงพอถูกไถ ก็ใส่กระต่ายทองกระต่ายปกติเนาะแล้วก็ของกันช็อตไป 80% บวกกับตัวเขาเองมี110ก็ได้เป็น190เพราะเราน่าจะยังอัพ attribute T ไม่ถึงเนาะจริงๆตัวเขาน่าจะกันได้120ถ้าอัพตัว attribute T แล้วนะ อันนี้เราน่าจะยังอัพไม่ถึงก็เลยไม่ได้ ส่วนลิงก์ก็ใส่เป็นเพิ่ม damage ตีปกติเนาะช่วย damage เป็นหลักเลยแล้วก็มีเรื่องลด cooldown ติดมาหน่อยเพราะว่าเขาก็มีเรื่องของ buff อยู่ใน skill 2เนาะ ฮิซึกยะเนี่ยเรา5/5ช่องที่เป็น ATK Critical เราอัพเวล13ส่วนที่เหลือเป็นเวล10เนาะแล้วก็ช่องสุดท้ายรีเป็น ATK 3 ดาวไว้โบนัสเนี่ยจะเป็นเรื่องของ ATK 200 อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage 25% เลือดเต็มมันก็พอจะใช้ได้อยู่แหละเพราะว่าเขามีโล่ให้ตัวเองเนาะ15เริ่มต้น แต่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่นานขนาดนั้นเดี๋ยวมาลองดูแล้วกัน มาไม่มีท่านผู้นำมาดูซิว่า เป็นไงแต่ว่ารู้สึกเลือดไม่ได้เพิ่มมาเยอะคิดว่าน่าจะยังไหวอยู่แหละ แต่บอร์ดเนี่ยเราจะหลบได้จริงๆไหมนะ มันก็โอเคนะแค่หลบบ่อให้ดีอะ ตีหน่อย <laughs> แต่แค่ว่ามันอาจจะต้องแบบพยายามหลบ ได้อยู่มั้ง แค่อย่าติดช็อตก็โอเคนะ แต่แค่ว่ามันเก็บมอนยากอะต้องฝาก <laughs> ต้องฝากคนเก็บ <laughs> ช่วยหน่อย อยู่ไหนวะ ฮะ ก็เข้าใจว่าไม่สังหารมอนแต่ก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ เอ็กต้าจะไหวไหมเนี่ย ก็เกือบจบได้นะแต่ว่าติดตรง เวลาอาจจะน้อยไปหน่อย ถ้าเหลือมาสัก30กว่าน่าจะจบไหวเราถึงเวฟ เราถึงประมาณเวฟ4อยู่ ขาดประมาณนึง หรือจะลองใส่กันช็อต เพื่อความแบบไปด้านเดียวอะ มันเล่นยากอะบอกมันเล่นแบบ คือมันจริงๆมันมีที่หลบเพียงแต่ว่าพอมันทำให้เราเคลียร์มอนยากเพราะว่าเราต้องยืนแบบมุมๆเราเข้าไปยืนตรงกลางแล้วเรารีบถอยออกมามันไม่ค่อยทันอะไร เดี๋ยวลองรีดูหน่อยแล้วกันเนาะมันน่าจะจบได้อยู่มา มันอาจจะลำบากตรงนี้ด้วยความที่เขาแพ้4และเอ็กต้ามันเลยลำบาก เหือติดช็อต โอ้โห เนี่ยมันเป็นปัญหาเรา คือ แดนหลบยาก มากๆแล้วมอนอีก ถามจริง มอนอย่างถึกเลย ติดช็อตจบ <laughs> ไปใส่ของกันช็อตก็ได้มึงเนี่ย เราใส่ของกันช็อตไปเรียบร้อยเนาะแต่ว่ามันจะไม่ได้กัน200มันกันได้แค่190ก็คือ passive เขามี110เนาะแล้วก็เราใส่ของไปเป็น80ไม่รู้เหมือนกัน190มันก็น่าจะติดยากอยู่ละมั้งลองดูกันไป มันหลบยากด้วย เดี๋ยวลองดูจริงๆมันก็เล่นแบบ มันอาจจะเคลียร์มอนได้ง่ายขึ้นถ้าใส่กันนะ เพราะไม่งั้นบางทีมอนมันไม่ค่อยโดดจังๆแล้วมันก็ทำให้เรา เหลือมอนอะไรอย่างเงี้ย190คิดว่ามันน่าจะติดยากอยู่นะ 10% คงไม่เกลือขนาดนั้น แต่แบบมันเคลียร์มอนไม่ได้เลย สงสัยเมื่อกี้ติดช็อตแน่เลยเอาใหม่ นะลองใหม่ มันน่าจะจบได้อยู่มั้ง แค่ยากหน่อย ตรงที่ว่าจะเคลียร์มอนได้ไหมวันเนี้ย มันเหลือมอนหนอ โห เหลือเลี้ยว โห มอนไม่ถึกกับบอส เซนจูนี่ก็ว่าแรงแล้วนะ แต่แบบเจอมอนไม่แบบ อยู่ไหนอ่ะ เวลาเหลือแค่นี้ไม่น่านะ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปอัพเซนจูเพิ่มดี ตอนนี้เราน่าจะอัพคัมภีร์ได้ถึง14แล้วแต่มันก็ไม่ได้ช่วยเยอะไหม เดี๋ยวลองไปอัพดูสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเรา ไปอัพมาเพิ่มเป็น14 14ซึ่งมันก็คงไม่ได้ช่วยเยอะมากปัญหาคือสุดท้ายก็อยู่ที่เคลียร์มอนนี่แหละว่าจะเคลียร์ไง ขนาดใส่กันมาแต่ว่ามันดันไม่ได้คือพอมันไม่ได้รวมแล้วกันได้200มันก็ยืนลำบากอยู่ดี ใช่เลย มันเหมือนจะมีจังหวะชะงักอยู่นิดนึง มีจังหวะแบบนิดนึง ถึงจะใส่กันช็อตมาแล้วก็ตาม แต่ก็ ไม่ค่อยช่วย ช่วยอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มาก เอ้ย เหลือบอลอีกแล้ว จริงๆเรากดผิดแล้วเราไม่น่าใช้อันนี้นะ เพราะว่าจริงๆต้องเก็บมาใช้ตัวท้าย เนี่ยมันเหมือนชะงักนิดนึงอะ เวลาเร็วขึ้นอยู่ แต่คิดว่าไม่น่าจบ ไม่จบ เพราะว่าเลือดลดด้วย ก็เลยยิ่งไม่จบเข้าไปใหญ่ มันติดช็อตอะคือ 10% นั้นมันก็ยังแบบเหมือนมีความตัวชะงักอยู่บางจังหวะเหมือนกัน แต่มันแบบจะกัน200เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรา ไปเปลี่ยนโบนัสมาด้วยเนาะ เปลี่ยนจาก SP 200 เป็นกันช็อตแทนจะได้กันได้แบบแน่ๆ เพราะว่าเมื่อกี้190 มันก็กันได้อยู่ แต่ว่ามันก็จะมีบางจังหวะที่เหมือนมันติดอะ แต่มันติดแป๊บนึงแล้วมันก็หายอะไรประมาณเนาะ เดี๋ยวมาลองดูไม่รู้ว่า damage มันจะหายเยอะไหม แต่คิดว่าได้อยู่นะ เพราะมันไม่กันมันก็ดันมีปัญหาตรงเราไม่สามารถกวาดมอนได้ดีเท่าไหร่ แต่ damage ไม่ได้แย่นะ อาจจะเพราะเรา3/5ถ้า1/5ยาก คือถ้าเป็น1/5ยังไงก็อยากใส่ damage มากกว่า ตอนนี้เรา3/5เลยพอจะใส่นี้ได้อยู่ แล้วก็เลือดมอนรอบนี้มันไม่ได้เวอร์ด้วยมั้งมันก็เลยพอไหว มันเลยช่วยได้ดีกว่า เดี๋ยว มองยากจัง บอดช็อตมันกระพริบมาก โอเค เร็วขึ้นเยอะอยู่ เล่นง่ายขึ้นมากๆ โอ้ถ้าคือแต่ถ้าไม่3/5เล่นอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เราว่า damage มันอาจจะขาดอยู่ ไม่จบ คือพอแลกดาม คือเอา damage ไปแลกกับการกันช็อตมา พอมาเล่น Extra Wave มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ขนาดเวลาแบบอันเมื่อกี้ที่เล่น Extra Wave รอบแรก เหลือเวลาน้อยกว่านี้แบบ 24 เองมั้ง 23 24 นี่ 32 แต่ว่า Extra Wave 4 คือเปิดมาได้นิดเดียว หมดเวลาละ เดี๋ยวลองรีดูแล้วกัน มันอาจจะมีรอบที่ไหว นะ ลองรีดูยังมีตัวเลยอยู่ มา5/5คงจบแล้วล่ะ <laughs> ปัญหาคือเคลียร์มอนเหมือนเดิม ยังมีเรื่องเคลียร์มอนที่เคลียร์ไม่ค่อยได้ด้วย มันลำบากจังวะ กับอีมอนที่แบบทำไมมันเหมือนไม่ค่อยโดนแล้วมันก็ไปตาย มันมาหลบอะไรตรงนั้นอะ หรือเราควรเอาอันติไปเอ็กต้าเวฟกันแน่วะ เพราะเอ็กต้าเวฟแพ้สีด้วย ไม่จบเลือดลดด้วย แต่ก็ดูจบยากเหมือนกันนะ คือต่อให้เวลาโอ้โหแต่รอบนี้เวลาก็ 3-4 แล้วนะเนี่ย ยังเหลือตัวอยู่อีก3ใบก็รีดูแล้วกันมันอาจจะมีสักตา <laughs> มั้ง คือเว็บ 1-5 ไม่มีปัญหาจบได้สบายๆเวลาค่อนข้างถือว่าก็ไม่ได้น้อยอะแต่ปัญหาไปอยู่ที่เอ็กต้านั่นแหละแพ้สีปุ๊บคือ แพ้สีคือหายนะมาก แล้วคือโทชิโร่เราก็ตีไม่ค่อยเข้าเหมือนกันเพราะแพ้สีเหมือนกันไปด้วยกันเลย เรียกได้ว่าไปอยู่ด้วยกันเลยสองคนนี้ นั่นสีเดียวกันอะ ซวยจัดๆก็คือไม่มีใครช่วยใครได้ เวลาไม่ค่อยดีรอบนี้ แต่ลองดูเผื่อมันอาจจะฟุกได้มั้ง มีภาพอยู่เล็กๆเล็กๆแบบเล็ก มันไปถึงเวฟ4ที่ไกลขึ้นอีกนิดนึงแต่ก็ยัง แต่มันก็พออาจจะมีภาพอยู่ นิดนึง เหลือตัวอยู่2ใบป่ะ2ใบสุดท้าย มันเกือบได้อยู่แหละรอบเมื่อกี้ ถ้าเหลือเวลาเยอะกว่านี้ คือบางทีพอเล่น 1-5 1-5 เร็วเอ็กต้าดันไม่ค่อยดีแต่พอเล่น 1-5 ช้าเอ็กต้าดันสวยก็เลยภาพแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่งั้นมันแบบ จบแล้ว จบแล้วเมื่อกี้ เอ็กต้าเมื่อกี้ดีแต่ 1-5 เวลาน้อยไปหน่อย เรื่องมอนเนี่ยยิ่งยังไงก็ขัดติดตลอดเลยวะ ลองเก็บอันติไปปล่อยอันเอ็กต้าดูมา ภาพใกล้ๆกับเมื่อกี้ติดอย่างเดียว 1-5 เหลือเวลาน้อยไป ใกล้ๆอยู่ ถ้า 1-5 เหลือเวลาได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะพอใกล้จบได้ แต่ว่ามันต้องเอา ulti มาช่วยอ่ะเพราะว่ามันมีลดค่าป้องกันอยู่มั้งแล้วก็มันมี skill EX ที่ลดค่าป้องกันได้อยู่ อาจจะต้องเอามาช่วยอยู่ อ่ะตั๋วใบสุดท้ายไม่รู้จะรอดไหมถ้าไม่รอดก็ต้องรีวันอื่นหรือไม่ก็อาจจะ พอแหละ มันรีได้อยู่ อยู่ที่ว่าเราจะรีหรือเปล่ามันพอจะจบนะคิดว่า ถ้ารอบไหนเคลียร์มอนสวยๆอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะจบ แต่ เคลียร์ยากมาก skill หนึ่งด้วย คือปัญหาอยู่ที่ skill หนึ่งส่วนหนึ่งเพราะว่ามันไม่มี damage ข้างหลัง มอนที่อยู่หลังเรามันไม่ค่อยโดนต้องเล็งดีๆซึ่งเราบางทีเราเล็งไม่ค่อยดี มันเลยเป็นปัญหาเนี่ย <laughs> คือหันหน้าผิดด้านไม่ได้เลย วืด มันวืด คือ skill หนึ่งมันดันไม่ได้มีข้างหลังเลยแบบเลย นี่มันเหลือ27อีกแล้วอะ โอเคไม่จบ มัน ต้องเหลือเวลามาดีอะ บวกกับเอ็กต้าก็ ต้องเอา ulti มาใช้ด้วย ไม่งั้นมันลดถ้าไม่ลดค่าป้องกันบอสมันยิ่งบอสตัวที่ 2-3 นี่แบบมันค่อนข้างถึกพอสมควรเนาะ ถ้ามีไอเซนคงง่ายแล้วล่ะเพราะว่าไอเซนมันก็ น่าจะเคลียร์เอ็กต้าได้ดีความแรง 1-5 เราว่าจริงๆมันก็พอๆกันประมาณหนึ่งนะถ้าณเซนจูที่ 3/5 เนี่ย มันไปเสียตรงว่าตัวสุดท้ายเนาะของ wave 5เนี่ยกับ เอ็กต้ามันเป็นสีที่เซนจูเขาแพ้มันก็เลยเล่นไม่ค่อยไหวเท่าไหร่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคือโทชิมันดันเป็นสีเดียวกับเซนจูมันก็เลยแพ้ไปทั้งคู่ก็เลยไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ขนาดมี 5/5 ก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นละกัน ก็เป็น week หนึ่งที่ คือถ้าเซนจูสัก 5/5 แล้วว่ามันก็จบได้อยู่นะแต่เรามีแค่3ก็ได้ประมาณนี้แหละ ถ้าตั้งใจรีมันก็อาจจะมีสักรอบที่จะจบได้อยู่เพราะว่าอย่างส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเคลียร์มอนไม่ค่อยได้เนาะมันจะเหลือมอนแล้วไม่เวลามันเหลือน้อยอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับกิลรอบนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย